เจ๊ดำครับคำถามนี้ต้องถาม
จ้า ได้พี่ม่อน
ถ้าพี่เจ๋งอาโมริมมีอันต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ลาแล้วเนาะโรงละครแห่งความฝัน
บ้า <laughs> เจ๊ดำ
จ้ะ
ในใจเจ๊ดำเอาลึกๆเลยเอาแบบเป็นไปได้เลย
อืม
ผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดง manchesterunited ในใจเจ๊ดำจะเป็นใคร
เชื่อว่าแฟนเจ๊ดำที่ดู PPTV Sport อยู่เนี่ย
อ่า
ตอบได้ทุกคน
อ่ะ
ชาเบียร์นันเดส
อืม
ชอบมานานแล้ว
อ่า
และถ้าเกิดจะต้องสร้างทีมใหม่ในยุคใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง
อ่า อ่ะ
ให้โอกาสเขาเถอะ
อืม
ซื้อตัวที่เขาต้องการเล่นฟุตบอลสไตล์สวยงาม
อืม
ติกิตาก้า บอลเคลื่อนที่ตัวเข้าช่อง
อ่า อืม
มีการจบสกอร์สวยๆ แล้วก็เป็นโค้ชที่มี
อืม
charisma มี character ชัดเจน
อ่า
แล้วก็เป็นตำนานผู้เล่นที่เชื่อว่านักเตะยุคนี้
อืม
น่าจะทันได้ดูและน่าจะเชื่อในฝีเท้าของชาเบียร์นันเดส รวมไปถึง
อืม
การทำบาร์เซโลนาได้แชมป์ลาลิก้าในยุคที่มาดริดก็ไร้เทียมทานเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
อ่า อืม
เพราะนั้นชาเบียร์นันเดสจ้ะ
เออเราอาจจะได้ตัวจากลามาเซียมาก็ได้นะ
ก็ไม่รู้นะอ่า
อ่าแล้วคุณล่ะครับแฟนปีศาจแดงคิดยังไงซาบี้เอร์นันเดสที่ทำบาร์ซ่าได้แชมป์มามากมายถูกใจคุณไหมหรือจะเป็นใครผู้จัดการทีมปีศาจแดงคนใหม่คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
เออ